เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นะคะ ทางด้านท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ คุณธีรพงษ์วงศ์ศิววิลาสท่านก็ได้บอกว่ารัฐบาลเนี่ยปีนี้นะคะได้มีการเตรียมความพร้อมที่จะจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 ค่ะ ประกอบไปด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลนะคะ ช่วงเวลา 7:30 น.ส่วนกลางเนี่ยจะจัดพิธีที่ท้องสนามหลวงค่ะ พระสงฆ์จำนวน 147 รูป มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีพร้อมภริยานะคะ ส่วนในภูมิภาคนั้นค่ะ ทุกจังหวัดเนี่ยจะจัดพิธีณศาลากลางจังหวัด หรือสถานที่ที่เหมาะสม และในต่างประเทศนั้นก็จะจัดที่สถานเอกอัครราชทูต แล้วก็สถานกงสุลนะคะ แล้วแต่จะพิจารณาจัดตามความเหมาะสมค่ะ ส่วนพิธีถวายเครื่องราชสักการะ แล้วก็วานพางพุ่มนะคะ แล้วก็พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลในเวลา 18 นาฬิกาแล้วก็เวลา 19:19 นาทีตามลำดับค่ะ ส่วนกลางจะจัดที่ท้องสนามหลวงนะคะ ส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดก็จะจัดที่ศาลากลางจังหวัด หรือสถานที่ที่เหมาะสม และในต่างประเทศค่ะจะจัดที่สถานเอกอัครราชทูต และสถานกงสุลที่จะพิจารณาจัดพิธีตามความเหมาะสมนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะจะมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติในเดือนมิถุนายน 2567 ตามความเหมาะสมค่ะ โอกาสนี้ค่ะเลยขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ประชาชนนะคะจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดเดือนมิถุนายนค่ะแล้วก็จะมีการจัดทำคำถวายพระพรชัยมงคล เผยแพร่ทางเว็บไซต์ และสื่อออนไลน์ของหน่วยงานนะคะแล้วก็มีการจัดลงนามถวายพระพรชัยมงคล ภายในหน่วยงานหรือทางเว็บไซต์ โดยจะมีการดำเนินการเนี่ยระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 มิถุนายน 2567 ค่ะ
ครับ